กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 30 เดือนธันวาคมท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณรับทันที 50 US ดอลลาร์ XM ครับตอนนี้มี PROMOTION โบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ใครสนใจก็รีบกันหน่อยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปาในช่วงเช้าวันนี้เราพานักลงทุนไปดูสถานะตลาดก่อนเลยครับสกุลเงินนิวซีแลนด์ออสเตรเลียยูโรสกุลเงินปอนด์ยังคงแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางในขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง JPY และ CHF ยังคงอยู่ที่บริเวณท้ายของตารางครับสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าสถานการณ์ตลาดในปัจจุบันเราสามารถเรียกได้ว่าเป็น risk on นะครับก็คือเป็นสถานะตลาดที่ไม่ได้มีความเสี่ยงหรือว่าข่าวที่เป็นลบแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าถามว่ามันจะไม่มีข่าวลบเลยเนี่ยคุณมันใช่หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าล่าสุดแล้วมีการรายงานเข้ามาครับว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็ทางฝั่งของ UK มีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อใหม่ครับทุกท่าน เกือบ 200,000 เลยทีเดียวนะครับใน UK แล้วก็ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็ประมาณ 200,000 กว่าๆครับนักลงทุนทีนี้ทางด้านของ CDC นะครับเขาก็คาดการณ์มานะครับว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยขออภัยครับไม่ใช่ CDC ครับเป็นทางนักวิเคราะห์จากสำนักข่าวเขาคาดว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมมีโอกาสนะที่ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อจะพุ่งไปถึง 500,000 รายต่อวันเลยทีเดียวแต่ทีนี้ครับผมก็ต้องมาจับตาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยก็ทำนิวไฮใหม่ด้วยนะครับนับตั้งแต่เคยมีการแพร่ระบาดมาเลยแต่ทีนี้ถามต่อว่าเอ้าแล้วทำไมสกุลเงินยูโรยังได้ปรับตัวแข็งค่าขนาดนั้นล่ะคุณในช่วงของคืนที่ผ่านมาหลักๆก็อย่างที่กระผมได้บอกกับนักลงทุนไปครับว่าแม้ว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อจะมีการปรับตัวสูงขึ้นแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าทางภาครัฐนะฮะยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาจะไม่กลับไปล็อกดาวน์หรือว่าใช้มาตรการใดๆเพิ่มเติมในแง่มุมของการลงทุนนักลงทุนก็จะมองว่าถ้าอย่างนั้นก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็อาจจะมีไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้สร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงแต่อย่าลืมครับนักลงทุนครับเราคงจะต้องไปรอดูช่วงหลังปีใหม่กันอีกทีนึงครับคือที่ผ่านมา Dollar Index ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาอย่างมากเลยแหมวันก่อนหน้านะครับผมกำลัง สงสัยอยู่พอดีเลยว่าเอ๊ะทำไมถึงได้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเพราะว่าสำนักข่าวก็รายงานว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวนะครับผมตามหลักเทคนิคในช่วงที่จะเข้าสู่ปีใหม่นะฮะราคามันจะมีความผันผวนแล้วก็ไม่ได้วิ่งเคลื่อนไหวไปตามปัจจัยด้วยนะครับแล้วก็คือที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเวลา 17 นาฬิกาครับ Dollar Index ก็มีการปรับตัวอ่อนค่ามาโดยตลอดเลยเรียกได้ว่าเป็นการอ่อนค่าอย่างมากเลยทีเดียวครับนักลงทุน เราไปดูยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรครับ ปกติเนี่ยจะมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่มันคล้ายคลึงกันกับดอลลาร์ แต่ว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี กลับวิ่งสวนทางกันครับ ขึ้นทำ high ใหม่นักลงทุนครับทะลุ 1.5% ไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ราคาทองคำของเราครับก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเช่นเดียวกันตั้งแต่แท่งเทียน3ทุ่ม ปรับตัวมาปัจจุบันนี้เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,804 นะครับเมื่อคืนนี้คือลงไปทำโลใหม่ที่ 1,789 เลยหลายคนถามว่ามันเกิดจากอะไรคุณทำไมราคาทองคำถึงได้มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาถ้าจะบอกว่าเป็นการแข็งค่าของดอลลาร์เดี๋ยวก็อาจจะไม่ใช่นะครับถ้าถามว่ายิวพันธบัตรตัวนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราคาทองคำของเราก็กลับมาวิ่งในทิศทางเดียวกันกับ ยิวพันธบัตรอีก อันนี้ก็ต้องบอกกับนักลงทุนไว้เลยนะครับว่าใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับว่าในเรื่องของปัจจัยเดี๋ยวมันอาจจะไม่ได้วิ่งนะครับไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าสวนทางกันเหมือนก่อนหน้านี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็รัดกุมด้วยนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าขออภัยครับยังไม่จบเหลืออีกข่าวหนึ่งครับนักลงทุนครับประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินครับในวันพฤหัสบดีนี้เราไปดูรายละเอียดข่าวกันครับสำหรับข่าว TNN World นะครับมีการรายงานมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐบอกว่ายังต้องรอดูว่าเขาจะได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียแบบตัวต่อตัวในวันที่ 10 มกราคมปีหน้านี้หรือไม่ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่สหรัฐและก็รัสเซียนะครับกำหนดเจรจาด้านความมั่นคงกรณีทั้งสองฝ่ายมีการเคลื่อนไหวทางทหารและการเผชิญหน้ากันจากสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนประธานาธิบดีไบเดนนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านเกิดในรัฐเดลาแวร์บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าเดี๋ยวก็ได้รู้ต้องรอดูหลังผู้สื่อข่าวซักถามว่ามีโอกาสที่เขาจะได้พบปะหารือกันกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียแบบตัวต่อตัวหรือไม่ในวันที่ 10 มกราคมปีหน้าที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่สหรัฐและก็รัสเซียนะครับมีกำหนดเจรจาด้านความมั่นคงกรณีที่ทั้งสองฝ่ายมีการเคลื่อนไหวทางการทหารและเผชิญหน้ากันจากสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนขณะที่รัสเซียนะครับแล้วก็องค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตมีแนวโน้มจะหารือกันในวันที่ 12 มกราคมหลังจากนั้นจะยุติขออภัยครับหลังจากนั้นจะมีการหารือในวงกว้างที่ครอบคลุมทั้งสหรัฐรัสเซียและก็ยุโรปในวันที่ 13 มกราคมทางด้านของเซอร์เกย์ เรียบคอฟนะครับรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของรัสเซียยืนยันกำหนดวันหารือข้างต้นแล้วก็แสดงความหวังว่าการเจรจากับสหรัฐที่นครเจนีวาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะนำมาซึ่งกระบวนการที่รัสเซียได้รับ ความปลอดภัยนะฮะความมั่นคงจากชาติตะวันตกแต่ก็ไม่ยืนยันว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะได้พบหารือกันกับประธานาธิบดีโจไบเดนหรือไม่ส่วนการเจรจาระหว่างรัสเซียกับนาโต้นะครับจะมีขึ้นที่กรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของเบลเยียมนะครับขณะที่การเจรจาในวงกว้างจะประกอบไปด้วยรัสเซียยูเครน รัฐบริวารอดีตสหภาพโซเวียต และก็องค์กรเพื่อความมั่นคง และความร่วมมือในยุโรปหรือว่า OSCE ที่มีสหรัฐและก็พันธมิตรนาโต้รวมอยู่ด้วย ทั้งนี้รัสเซียได้ระดมพลใกล้กับพรมแดนยูเครนทำให้ชาติตะวันตกเกรงว่าเป็นการเตรียมบุกยูเครนครั้งใหม่ หลังจากที่รัสเซียเคยยึดคาบสมุทรไครเมียของยูเครนในปี 2014 รัสเซียปฏิเสธว่าไม่ได้เตรียมบุก แต่มีสิทธิ์เคลื่อนกำลังพลหากเห็นว่าสถานการณ์ไม่ปลอดภัย และก็ต้องการให้นาโต้รับประกันโดยมีผลผูกมัดทางกฎหมายว่าจะไม่ขยายอิทธิพลรุกมาทางฝั่งตะวันออก และก็จะไม่นำอาวุธโจมตีบางประเภทมาประจำการในยูเครนเหนือ หรือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งว่าเป็นการนำอาวุธมาจอดหน้าประตูบ้านของตัวเอง ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าในวันพฤหัสก็คือวันนี้นะครับ น่าจะเป็นประเด็นใน เรื่องของนิวเคลียร์เดียวนะครับ ตามที่สำนักข่าวรายงานมาส่วนช่วงต้นเดือนมกราคมเนี่ยก็จะเป็นความมั่นคงกับทางฝั่งของรัสเซียครับ วันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับนักจุนครับ และนี่คือการสรุปข่าวเช้าครับ สวัสดีครับ